เด็กกองทุนเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำเลยไปค้นหาตั้งแต่มัธยมม.1 2 3 โดยเอาวิชาชีพเนี่ยเข้าไปสอนมัธยมเขาเรียกว่าแกนมัธยมพอเขาจบการศึกษาปั๊บมาสมัครกองทุนอบรมอีก3วันว่าเขาโอเคไหมถ้าเขาไม่โอเคสาขานี้เขาอาจจะเปลี่ยนสาขาเวลาสมัครแล้วมันจะได้ไม่ตัดสิทธิ์ที่หลังไงเด็กรู้ตัวตนแต่แรกแล้วตั้งแต่เขาเรียนไม่จบมัธยมแล้วพอสมัครเข้าทุนได้มาแล้วเนี่ย ก็จะมีกระบวนการที่2คือการติดตามก็ตั้งครูที่ปรึกษาเพื่อที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเวลาเข้าไปดูเขาเนี่ยเราครูจะแบ่งเป็นสายไปถามเพื่อนบ้านไปถามพี่อาอาไปถามชาวบ้านแถวนั้นว่าเด็กคนนี้เป็นยังไง ได้รับความอนุเคราะห์จากกสศนะครับได้มา4รุ่นใช่ไหมครับตอนนี้มีนักเรียนอยู่ประมาณสัก400เศษๆนะแล้วก็ต่อเนื่องมา โดยมีสาขาเรื่องสนเทศนะครับแล้วก็เทคนิคคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มีเรื่องช่างอิเล็กทรอนิกส์แมคคาทรอนิกส์
เรื่องการเรียนการสอนของนักเรียนทุนนะครับจะเน้นเป็นรูปแบบการเรียนการสอนแบบโครงงานนะครับหรือว่า Project Based Learning นะครับวิธีการของเราก็คือต้นเทอมเนี่ยครูอาจารย์ทุกคนเนี่ยจะต้องมาประชุมกันแล้วว่าเทอมนี้นักเรียนทุนกลุ่มนี้จะต้องทำโครงงานอะไรบ้างให้มันสอดคล้องกับวิชาเรียนในเทอมนั้นอย่างสาขาแมคคาทรอนิกส์เขาก็จะทำโครงงานเป็นชุดทดลองระบบคัดแยกวัตถุด้วยสายพานลำเลียงอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันจะสอดคล้องกับงานอุตสาหกรรมการเรียนด้วยระบบนี้มันจะทำให้นักเรียนเนี่ยใช้ความรู้ที่เรียนมานะครับสร้างชิ้นงานจริงๆขึ้นมาซึ่งมันจะสอดคล้องกับงานอุตสาหกรรมนะครับที่นักเรียนเข้าไปสู่ภาคอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยเขาจะต้องออกแบบสร้างเครื่องจักรเราก็จะพยายามสอนเขาตั้งแต่ในชั่วโมงเรียนนะครับเรื่องการออกแบบและพัฒนาเครื่องจักรแบบนี้นะครับการเรียนด้วยรูปแบบนี้มันก็จะส่งผลให้นักเรียนของเราเนี่ยเวลามีกิจกรรมแข่งขันรายการต่างๆเรียนด้วยรูปแบบนี้มาเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในการแข่งขันเยอะมากอย่างสาขาแมคคาทรอนิกเนี่ยนะครับเราได้รางวัลระดับประเทศหลายรายการนะครับช่างเชื่อมก็ได้รางวัลระดับประเทศหลายรายการเป็นการสะท้อนว่ารูปแบบที่เราจัดแบบนี้นะครับมันประสบความสำเร็จ
ไม่หยุดเลย7วันอบรมเด็กกสศเรื่องของการออกกำลังกายยาเสพติดชู้สาวติดเกมตรงนี้นะครับเราให้ความรู้หมดเนื่องจากว่าเด็กได้ทุนกสศแล้วได้รับหนุนเรื่องของวัสดุอุปกรณ์แล้วนะยังเผื่อแผ่ได้เพื่อนเขาด้วยที่ไม่ได้ทุนน่ะเด็กก็จะมีคุณภาพเอาจบการศึกษาทุกคนแล้วก็เอาคำก็คือมีงานทำเรียนต่อได้ตามวัตถุประสงค์พอปี5เนี่ยนะปีสุดท้ายเนี่ยเราจะเข้าโรงงานอุตสาหกรรมจัดที่ภาคีเด็กเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะได้มีทักษะเพิ่มขึ้นจากเราเป็น basic ก็เป็น reskill พอได้ทักษะเพิ่มขึ้นก็เป็น new skill เด็กได้ new skill ใหม่เด็กเนี่ยก็จะจบการศึกษาเนี่ยในโรงงานอุตสาหกรรมเลยส่วนสถานประกอบการเนี่ยเราก็ประสานสถานประกอบการที่มีคุณภาพมาตรฐานชั้นนำเช่นเมื่อเร็วนี้เนี่ยเราไป MOU แล้วส่งเด็กแมคคาทรอนิกกองทุนเนี่ยที่บริษัทเกตวอลมอเตอร์นะรถยนต์รายใหญ่ของประเทศเด็กก็ได้ความรู้มากตรงในสาขาบริษัทมินิแบร์แล้วเราก็ใช้ลักษณะของ Factory Based Learning ใช้โรงงานเป็นฐาน ในการที่ช่วย นะในช่ พัฒนาทักษะของนักเรียนนะครับนักเรียนศึกษาเนี่ยบางเครื่องเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทไม่ได้แบรนด์เนี่ย ประหยัดเงินเป็นแสนนะเครื่องเนี่ยเด็กเราไปทำร่วมกับวิศวกรของบริษัทแล้วเป็นเรียนรู้กันวินทั้งคู่ครับบริษัทก็ได้ด้วยนักเรียนก็ได้ด้วยได้งานด้วยเราก็เน้นการมีงานทำมีและระหว่างเรียนแล้วการศึกษาจะตามมาเองเพราะนี้บางทีมีหลักการอยู่ว่า ต้องเรียนอยู่ในสถานศึกษาเนี่ย ครึ่งหลักสูตรอยู่โรงงานครึ่งหลักสูตรก็คือ1ปี1ปีเพราะฉะนั้นใน1ปีหลังเนี่ยเด็กจะมีรายได้เพิ่มจากสถานประกอบการอีกก็เป็นหมื่นนะครับแล้วเด็กก็ทำงานมีความสุขแบ่งให้กับผู้ปกครองต่างๆเนี่ยก็คือว่าเป็นความกตัญญูต่างๆก็เรื่องคุณธรรมที่ทำไปก็สอนหมดนะเรื่องของดูแลบุพการีต่างๆเนี่ยครับเพื่อให้เด็กเนี่ยมีคุณธรรมที่สมบูรณ์นะแล้วก็มีงานทำแล้วก็เรียนดีด้วยนะ
คือหาเช้ากินค่ำแล้วค่ะ คือเราเลี้ยงลูกมาด้วยตัวเอง คือพอมั่งไม่พอมั่งวันละ50 บาทให้ลูกมาโรงเรียน บางวันก็ยืมข้างๆบ้าน ถ้าเขาอยากได้อุปกรณ์อะไรบางอย่างเนี่ยมันจะไม่ได้ เพราะว่าไม่มีตังค์ตอนแรกเลยไม่มีตังค์กะจะให้ลูกเรียนแค่ปวชค่ะ พอดีช่วงปวสได้ทุนมา ก็เลยให้ลูกเรียนต่อปวสอีก2 ปี คือช่วยเหลือทางครอบครัวได้ พอได้ทุนตัวนี้มารู้สึกว่าลูกจะดีขึ้นมากเลย เพราะว่าได้ซื้อตะไบซื้ออะไรอย่างเงี้ยอุปกรณ์ในการเรียนได้เยอะเลย ช่วยในครอบครัวเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องการกินอยู่ เรื่องของอุปกรณ์การเรียนนะคะรายได้เพิ่มจากหลังจากว่าที่ได้ทุนแล้วไปฝึกงานอะได้เงินเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งตอนนี้เขาเป็นเสาหลักของครอบครัวคือช่วยหารายได้ให้ครอบครัวด้วยค่ะ แล้วก็ทุนอันนี้เราดีใจด้วยนะคะ ที่ทำให้เด็กได้เรียนสูงขึ้น เด็กที่ด้อยโอกาสเนี่ยถ้าได้ทุนตัวนี้คือจะทำให้เด็กได้มีโอกาสเรียนสูงขึ้น เปลี่ยนชีวิตค่ะ เปลี่ยนมาก